โอ๋โชว์Zaaap Channel.
สวัสดีพี่น้องป้องปายเนาะ มื้อนี้เป็นเมนูลาบเทาพี่น้อง เป็นเมนูแบบหากินยากเนาะ พากันข่าวเราไปเนาะ แล้วก็มีไส้กรอกอีสานด้วยนะครับ เผลอแป๊บเดียวดูสิ ดำเลยอะ ไม่ได้กินข้าวพี่น้องนะ กินกับข้าวเหนียวนะครับ วันนี้เป็นเมนูแบบบ้านๆ เป็นเทาตากแห้งเนาะ เฮาก็ต้มโดนสักหน่อย เพราะว่าย้านไข่อีปิง กลัวพยาธินะ มันก็จะดำๆ สีไม่ค่อยสวย ไม่เหมือนเทาที่แบบเพิ่งเก็บขึ้นมาจากแหล่งน้ำเนาะ บ่ได้กินตัวหรอ อ๋อ ร้อนนะ เดี๋ยวไปบักพริก เทาจะเป็นแบบนี้เนาะ สาหร่าย ภาคเหนือมี ภาคอีสานมีนะครับ บักพริกอยู่ไสวะ อ๋อ อยู่นี่ นี่ ไม่อยากโชว์อันนี้เลยอะ มันดำมาก เป็นแบบนี้เนาะ ร้อน อุ้ยตาย ทำเยอะมาก กินไปกินมาคือเค็มว่ะ โอเค ฝากกดติดตามด้วยนะครับ